นะพูดถึงเรื่องเซ็นนะคะก็ถือโอกาสเล่าทิ้งไว้นะเรื่องเซ็นที่จริงมันสนุกนะเรื่องแรกที่เข้ามาในหัวเนี่ยบางคนก็คงจะเคยได้ยินแล้ววันหนึ่งครูบาอาจารย์เซ็นนะคะเดินไปกับลูกศิษย์ที่จะกลับวัดก่อนหน้านั้นฝนก็ตกแล้วก็น้ำก็ท่วมถนนขณะที่กำลังเนี่ยจะข้ามผู้หญิงคนหนึ่งก็ใส่ชุดกิโมโนสวยเลยนะอยู่ข้างๆโอ้ยแล้วฉันจะข้ามยังไงนะจะผู้หญิงคนนี้ก็เท้าลงเท้าขึ้นเท้าลงเท้าขึ้นอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยคือตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงเพราะถ้าก้าวลงไปเนี่ยมันเปียกก็แฉะหมดนะหมดสวยอาจารย์เซ็นเห็นคนนี้ก็เลยเดินไปที่ผู้หญิงนะแล้วก็อุ้มผู้หญิงขึ้นมาแล้วก็เดินผู้หญิงเนี่ยข้ามถนนพอถึงอีกด้านหนึ่งก็ปล่อยผู้หญิงก็เดินต่อลูกศิษย์ก็เดินตามอาจารย์โหยในหัวเนี่ยนะเต็มไปด้วยเจอรี่เจมไปด้วยเจอรี่ว่าทำไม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 อาจารย์อย่างเงี้ยคือไปอุ้มผู้หญิงเนี่ยได้ยังไงมันผิดศีลอะไรต่ออะไรก็ว่าไปนะคะที่จริงทางฝ่ายเซนเขายังอาจจะแตะต้องอะไรผู้หญิงได้เขาแต่งงานได้นะพระทางฝ่ายของญี่ปุ่นน่ะเขายังแต่งงานได้แต่เรื่องอันนี้เราก็เหมือนกับว่ามาพูดเป็นแบบเถรวาทแล้วกันนะคะว่าโอ้โหอาจารย์เนี่ยนะผิดศีลแล้วเนี่ยนะคะคุยกับผู้หญิงไม่ควรนี่ไปแตะเนื้อต้องตัวเขาอุ้มเขาอีกต่างหากอะไรต่ออะไรเนี่ยโอ้ยคิดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยกลับไปถึงวัดนะคะ เนี่ย ลูกศิษย์เนี่ยสามเณรคนนี้เนี่ยก็ยังหยุดคิดไม่ได้ทั้ง3วันเลยนะ3วันนะคะเขาไม่หยุดคิดเลยจนกระทั่งมันจะระเบิดละก็ระเบิดออกมาเลยนะทนไม่ได้เดินเข้าไปเคาะประตูอาจารย์ครับผมสงสัยเหลือเกินครับอาจารย์จำได้ไหมเมื่อ3วันก่อนเนี่ยที่เราเดินข้ามถนนเนี่ยอาจารย์จำได้ใช่ไหมว่าไปอุ้มผู้หญิงเนี่ยเดินข้ามถนนเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงทำอย่างนั้นอาจารย์ก็เลยขวดเลยบอกว่า เมื่อ3วันก่อนอาจารย์เนี่ยนะได้อุ้มผู้หญิงคนหนึ่งแล้วอาจารย์ก็วางผู้หญิงคนนั้นเนี่ยลงไปแล้วแต่เจ้า3วันก่อนเนี่ยนะยูอ่ะยังไม่ได้อุ้มผู้หญิงคนนี้เลยไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงเลยนะคะแต่ทั้ง3วันนี้เนี่ยเจ้าเนี่ยยังอุ้มผู้หญิงอยู่แม้ในขณะนี้คุณก็ยังอุ้มผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะเอาผู้หญิงคนนี้ลงได้แล้วเขาค่อยถึงบางอ้อตรงนี้อ่ะก็ไม่รู้เขาถึงบางอ้อหรือเปล่านะคะคืออุ้มผู้หญิงเนี่ยในแง่ของการติดยึดในเจอรี่ที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ในขณะที่อาจารย์เซ็นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมอุ้มเสร็จก็ปล่อยก็จบก็ข้างในก็วางแล้วก็กลับวัดจบเรื่องไปตั้งแต่นั้นแล้วและคนที่ไม่ได้อุ้มผู้หญิงเนี่ยกลับต้องมาแบกผู้หญิงคนนี้อยู่ตั้ง3วัน3คืนนอนไม่หลับอาจารย์ก็เลย เอาผู้หญิงวางลงได้แล้วนี่คือปัญหาใหญ่ของมนุษย์แต่ไม่รู้ฟังกันอย่างนี้แล้วรู้เรื่องเปล่าอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งรู้มาไม่นานนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกันเรื่องมันเป็นอย่างนี้อาจารย์เซนคนหนึ่งเนี่ยไปงานเรื่องของเกอิชานะคะเอาเรื่องของเกอิชาก่อนอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าเล่าเป็นนิทานเนี่ยให้ฟังแบบสนุกสนุกนะเกอิชาเนี่ยได้รับเครดิตว่าเป็นหญิงที่ให้บริการที่สุดยอดที่สุดในขณะที่คุณเนี่ยนะคะเป็นเกอิชานะคะเพื่อมาบริการแขกซึ่งส่วนมากเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะคุณจะต้องบริการเนี่ยนะทุกอย่างแม้ตัวเกอิชานี่นะจะเหนื่อยอะไรยังไงนะเขาจะถูกฝึกให้ว่าจะไม่มีการแสดงอาการ ไม่มีเลยที่จะแสดงอาการที่ไม่เหมาะออกมาแม้กระทั่งการหาวที่จะแสดงออกตัวเองเหนื่อยตัวเองง่วงและอยากจะหาวไม่มีแล้วมันมีอะไรรายละเอียดอีกเยอะตรงนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยดูสารคดีพูดถึงเนี่ยเขาเรียกเมโกะเมโกะเนี่ยก็คือพวกผู้หญิงเกชาก็จะฝึกมาเนี่ยนะอย่างดีเลยแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของเรื่องการให้บริการนี่ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะ entertain เนี่ยดูแลอาหารดูแลเนี่ยนะอาจจะหนวดอะไรให้เขาอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่เรียกว่า entertain เนี่ยเขาอาจจะเต้นรำอะไรต่ออะไรเนี่ยนี่คือเราก็จะต้อง perfect ทุกอย่างเลยเข้าสู่เรื่องที่จะเล่าก็บอกว่าอาจารย์เซนคนนี้เนี่ยก็มางานนะคะแล้วก็มี ที่คนหนึ่งในนั้นนะคะที่ได้รับอาจจะรางวัลอะไรที่เรียกว่าสุดยอดสุดยอดของการดูแลแล้วสุดยอดของไหวพริบด้วยฉะนั้นพอเสร็จงานเนี่ยอาจารย์เซนคนนี้นะคะก็เอาตะเกียบเนี่ยนะมาคีบก้อนไฟเขาก็มีเตาผิงอะไรก้อนไฟซึ่งเป็นถ่านแดงๆอาจารย์คนนี้ต้องการที่จะทดสอบภูมิปัญญาเนี่ยของหญิงเกชาคนนี้ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้ว่าเขาเก่งอะไรต่ออะไรเนี่ยยังไงใช่ไหม นะคะก็เลยเอาตะเกียบมาคีบถ่านแดงๆแล้วก็บอกกับผู้หญิงว่าบอกว่าเธอเนี่ยสมกับเป็นเกชาที่ได้รับยกย่องว่ามีความเก่งในการดูแลแขกฉะนั้นคือหญิงเกชาคนนี้นะไม่มีอาการกระอักกระอ่วนหรืออะไรเนี่ยทันทีนั้นนะเขาก็มี เขาเอาไอ้ชุดเกชาของเขาอะที่มีแขนน่ะมาวางไว้ที่มือแล้วก็รองรับของขวัญอันนั้นซึ่งเป็นถ่านก้อนแดงๆนะคะรองรับพอเขารองรับเสร็จเขาก็ออกไปจากห้องแล้วก็เอาถ่านไปไว้ไหนอะไรก็แล้วแต่อะไรนะแล้วเขาก็รีบเปลี่ยนชุดอะไรแต่อะไรอะไรเสื้อผ้าหน้าผมอะไรทุกอย่างนะคะกลับมาภายในเวลาอันสั้นนิดเดียวสั้นนิดเดียวเลยนะกลับมาสู่ห้องมาบริการต่อฉะนั้นอาจารย์เซนคนนี้เนี่ยก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีไหวพริบเนี่ยดีมากแล้วไหวพริบของเขาเนี่ยมีมากกว่านั้นคืออะไรก็มาตอบอาจารย์เซนว่าขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญ นะคะเมื่อกี้นี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ทำเช่นกันก็เอาตะเกียบขึ้นมาแล้วก็ไปหนีบเอาถ่านก้อนแดงๆเนี่ยก้อนหนึ่งฉะนั้นนี่คือของขวัญที่ต้องการตอบแทนให้กับอาจารย์ค่ะ นะคะเนี่ยขณะที่กำลังหนีบอยู่นี่ไหวพริบของอาจารย์เซนซึ่งมันเหนือกว่า อาจารย์เซนทำไงรู้ไหมก็รีบไปคว้าเอาบุหรี่มาก็บอกโอ้ขอบคุณมาก กำลังต้องการเนี่ยไฟอันนี้ที่จะจุดบุหรี่อยู่ทีเดียวก็ตอบสนองได้ทันทีตรงนี้คือไหวพริบเนี่ยของอาจารย์เซนเนี่ยทั้งหลาย ที่มีความไวในการเนี่ยใช้ปัญญาคือไม่จำเป็นจะต้องรับเพราะว่าตอบสนองแล้วขอบคุณที่เอาอันนี้เนี่ยมาให้เขาสู่ นะอันนี้เนี่ยดีนะ ดีเนาะ